วันมาฆบูชา หรือวันมาฆบูรณมีบูชา หมายถึงการบูชาในวันเพ็ญกลางเดือนมาฆะ วันมาฆบูชาปรากฏเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นเมื่อ สองพันห้าร้อย กว่าปีก่อน คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนา โดยมีเหตุการณ์เกิดขึ้นพร้อมกันสี่ประการคือ หนึ่ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมพร้อมกันยังวัดเวฬุวันโดยมิได้นัดหมาย สอง พระสงฆ์ทั้งหมดนั้นเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือผู้ที่ได้รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ทั้งหมดนั้นล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญาหก สี่ เป็นวันเพ็ญขึ้นสิบห้าค่ำเดือนสาม ดังนั้นจึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า วันจาตุรงคสันนิบาต หรือวันที่มีการประชุมพร้อมกันด้วยองค์สี่
พวกเราจะพากันไหว้พระรับศีล ให้พากันรู้จักว่าวันนี้เป็นวันมาฆบูชาวันพระใหญ่นะ การที่พวกเราเป็นชาวพุทธ เรามีความรู้ มีความจำได้ ว่าวันนี้เป็นวันสำคัญทางพุทธศาสนา คำว่าวันพระใหญ่ก็คือการที่ให้พวกเรานั้นหยุดพัก ในการทำกิจการงาน แล้วก็มาอยู่วัดอยู่วา ช่วยวัดทำพระศาสนาให้เราได้พักร่างกาย ทั้งประกอบในการที่จะได้สำรวมจิตใจของเราหันเข้ามา ทั้งร่างกายก็ได้พักทั้งจิตใจก็ได้สำรวม คือการมีศีลห้า อยู่ในตัวเรา คำว่าศีลห้าก็คือการที่เราต้องมีสติรู้อยู่ ว่าเรากำลังจะทำผิด ไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดมิจฉาจาร ไม่กล่าวโกหกมุสาวาท ดื่มสุราเมลัย อันนี้แหละเป็นเหตุ ให้เรานั้น ได้มีสติในวันหนึ่งกับคืนหนึ่งอันนี้เป็นหน้าที่ของขนาดฆราวาสญาติโยม ฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญ